สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรายังอยู่กับ Sohu Entertainment นะคะ ก็แพลตฟอร์มนี้มีทุกอย่างเลยค่ะ ข่าวของศิลปินทุกคนทุกแขนงนะคะ มีรวมอยู่หมดเลยนะคะสำหรับข่าวนี้ก็จะเป็นนะคะ เขาจั่วหัวว่างาน iQIYI นะคะ Screaming Night สองพันยี่สิบห้า ก็กลายเป็นสนามรบทางสังคม โดยเว่ยต้าชินแล้วก็หยางมี่นั้นมีโมเมนต์ที่ดูอึดอัดเล็กน้อย ขณะที่คู่รักดาราหลายคู่ต่างแสดงความหวานชื่นให้กันและกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะ เป็นข่าววันที่ สิบสอง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า เขาก็บอกว่างาน iQIYI Scream Night เนี่ยเป็นงานกาล่าส่งท้ายปีของวงการบันเทิงจีนอีกงานหนึ่งนะ ทุกคนรู้ดีว่าในงานแบบนี้ปฏิสัมพันธ์ทางสังคมระหว่างเหล่าคนดัง เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดเลย ใครจับคู่กับใครและใครอึดอัดกับใคร นั่นน่าตื่นเต้นเสียยิ่งกว่าการแสดงบนเวทีเสียอีกในงานนี้นะคะ คุณเว่ยต้าชินค่ะ เป็นคนที่น่าสนใจที่สุด มีข่าวลือนะคะ ว่าเขานั้นกำลังคบหาทั้งกับหยางมี่ แล้วก็ฉินหรันค่ะ และถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะยังไม่ยืนยันแต่ว่าสื่อก็ได้บันทึกคลิปวิดีโอหลายคลิปที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ ในงาน iQIYI Screaming Night นะคะ ในปีนี้ก็ทั้งสามคนมาร่วมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเว่ยต้าชิน คุณหยางมี่ แล้วก็คุณฉินหลันโดยที่หยางมี่แล้วก็ฉินหรันนั่งอยู่ที่โต๊ะติดกันด้วยอีกต่างหากค่ะ พวกเขาทั้งสามคนนะคะ จะปรากฏตัวด้วยกันโดยที่กล้องอ่ะจับภาพไม่ได้ได้อย่างไรนะคะ กล้องก็เน้นๆเลย แม้แต่เหล่าคนดังบางคนก็ยังแอบมองดูการมีปฏิสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างเปิดเผยอีกด้วยค่ะ หยางมี่นั้นลุกขึ้นไปที่โต๊ะของเว่ยต้าชิน เธอกำลังถ่ายรูปกับลูกสาวของคุณตงเฉียนที่ได้รับฉายาว่าลักยิ้มน้อยนะคะ แต่ว่าหยางมี่กลับยืนอยู่ห่างจากเว่ยต้าชินเพียงแค่คนเดียวค่ะ ก็คือมีคุณถงลี่หยานะคะอยู่แถวนั้น ซึ่งทำให้เว่ยต้าชินตกใจมาก จนไม่กล้าละสายตานักข่าวใส่อารมณ์ด้วยนะคะ <laughs> นี่เหล่าคนดังคนอื่นๆที่โต๊ะต่างแบบก็จ้องมองภาพถ่ายของหยางมี่กับน้องลักยิ้มน้อยนะคะ เพราะว่าทุกคนต่างก็มีที่นั่งประจำ แล้วก็การมาถึงของดาราใหญ่ที่ที่โต๊ะข้างๆ คือคือคุณหยางมี่เธอเดินมาไง ก็ย่อมดึงดูดความสนใจอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเนี่ยเว่ยต้าชินกลับไม่กล้าแม้แต่จะมองหยางมี่ค่ะ ไม่แม้แต่จะแสดงสีหน้าใดๆออกมาอ่ะนักข่าวเขาเขียนอย่างนี้นะเพื่อนๆ หลังจากที่หยางมี่จากไปแล้วก็กลับไปนั่งที่ของเธอเองแล้ว เว่ยต้าชินจึงหันหน้าไปทางอื่นเล็กน้อย ดูเหมือนว่าเขาจะผ่อนคลายลงเล็กน้อยในขณะนั้นนะคะ จากมุมกล้องอีกมุมหนึ่งนะคะ คุณก็จะเห็นสีหน้าซุบซิบซุบซิบของคนที่โต๊ะค่ะ ตอนที่หยางมี่เดินเข้าไปหาคุณตงเฉียนและลูกสาวแม้ว่าเว่ยต้าชินจะอยู่ห่างออกไปเพียงคนเดียว แต่สีหน้าของคุณซุนเฉียนนะคะกับน่าสนใจที่สุด ท่าทางงอนๆของเธอเผยให้เห็น นิสัยชอบนินทานะคะแต่แม้แต่นะคะซุนเฉียเนี่ยก็ก้มหน้าลงแล้วก็ยิ้มอย่างอึดอัดนะคะดูเหมือนจะเขินอายแทนเว่ยต้าชินด้วยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็คงจะอึดอัดมากอย่างมี่กำลังถ่ายรูปหมู่ในขณะที่เว่ยต้าชินดูเหมือนจะไม่รู้ว่าจะมองไปทางไหนดีค่ะเป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดที่สุดของอดีตคู่รักที่ปรากฏตัวด้วยกันจริงๆอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเทียบกับความอึดอัดของพวกเขาแล้วนะคะคู่รักในจอคนอื่นๆนั้นดูสบายใจแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่ามากเลยค่ะหวังชูรันแล้วก็เฉิงเหลยนะคะมักจะก้มหน้าลงแล้วก็ยิ้มหวานๆแล้วก็มีชิดแชทกันบางครั้งนะคะบางครั้งก็ดูเหมือนกำลังจดบันทึกค่ะสีหน้าอันน่ารักของพวกเขาบ่งบอกว่าพวกเขาก็กำลังชิดแชทในบางเรื่องที่เป็นความลับนะคะ <laughs> ต่อมาค่ะการปรากฏตัวด้วยกันของพวกเขาทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนความรักสมัยใหม่นะคะระหว่างจักรพรรดินีผู้เผด็จการกับครอบครัวเศรษฐีสมัยใหม่พวกเขาควรจะแสดงละครไอดอลสมัยใหม่ด้วยกันสักเรื่องมันคงจะสมบูรณ์แบบนะคะนักข่าวก็เขียนว่าประมาณนี้ช้างหัวเซินแล้วก็ไต้ลู่หวาเองก็ไม่รอดพ้นจากสายตาของกล้องเช่นเดียวกันค่ะสายตาที่ทั้งสองคนมองสบตากันจุดประกายความหลงไหลของแฟนๆทันทีเลยนะคะช่างน่าหลงไหลมากนะคะว้ายว้ายอย่าเพิ่งสิช้างหัวเซินของแอดวานนะคะทำงานไปก่อนนะน้องเอ้ยอืมอ่ะต่อมาอ่าวรุ่ยเผิงและหลี่หลันตี้ค่ะก็คุยชิดแชทกันอย่างออกรสนะคะไม่แน่ใจว่าอ่าวรุ่ยเผิงเล่าเรื่องตลกอะไรให้หลี่หลันตี้ฟังแต่เธอกลับไม่สนใจกล้องเลยสักนิดนะคะปล่อยวางท่าทีสงบเสงี่ยมแล้วก็หัวเราะคิกคักเหมือนเด็กหญิงตัวเล็กๆค่ะหลินเจียหลุนและซ่งจูเอ๋อนะคะเป็นคู่พระนางที่เข้ากันได้อย่างลงตัวเลยจากเรื่องล่าปีศาจพิฆาตลักษ์ค่ะพวกเขาได้รับคำวิจารณ์ที่ดีเยี่ยมแล้วก็พวกเขาชิดแชทกันตลอดงานเลยนะคะอันนี้เอ็ดหวานเคยเคยเล่าข่าวให้เพื่อนๆฟังด้วยเนาะนักข่าวเขาจับกล้องเฉพาะคู่นี้นะคะกระซิบกระซาบนะคะมีคุยกันแบบตลอดเวลานะแม้กระทั่งนอกเวทีก็ยังคุยกันต่อค่ะบนเวทีพวกเขาก็ยังคงสบตากันอยู่เรื่อยๆด้วยนะคะมีเรื่องแบบไม่คงไม่ได้เจอกันบ่อยนะคะพี่น้องก็คุยกันไม่หยุดเลยค่ะเคมีที่เข้ากันได้นี้นะคะก็ไม่ได้มาแค่การทำงานร่วมกันในละครเท่านั้นค่ะแต่ว่าก็ให้ความรู้สึกเหมือนความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องสนิทที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะแล้วก็มีเรื่องให้คุยกันแบบไม่รู้จบนะคะรอยยิ้มหวานๆของซ่งจูเอ๋อนั้นสัมผัสได้แม้กระทั่งผ่านหน้าจอออกมาเลยค่ะเมิ่งจืออี้กับเจิ้งซุนซีนะคะเป็นเพื่อนสนิทกันมาหลายปีแล้วนะคะและความปฏิสัมพันธ์ของพวกเขานอกเวทีนั้นก็ยิ่งเหมือนกับเพื่อนเก่าแก่นะคะเพื่อนสนิทมากๆเลยค่ะ <laughs> เพื่อนๆเห็นโมเมนต์ที่คุณเมิ่งจืออี้ใช้ สายตาบอกเจิ้นซุนซีว่ามานั่งตรงนี้สิไหมโอ้เก่งมากเลย คนไอ้กล้องอ่ะเก่งมากเลยนะคะที่จับแบบ moment อย่างนี้ได้นะคะกล้องมีอยู่เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆก็แสดงให้เห็นถึงเคมีที่เข้ากันได้อย่างลงตัวนะคะแล้วก็บางทีเมิงจือวี่อาจจะหิวค่ะเจิ้งซุนซีจึงรีบไปหยิบขนมนะคะจากโต๊ะมาให้เธอดูแลเจียเจียอย่างดีเลยนะคะแล้วก็พวกเขานี่ก็สนิทกันถึงขั้นคุยกันไปกินขนมกันไปได้เลยค่ะทำให้พวกเขาเป็นคู่ที่ดูผ่อนคลายที่สุดในหมู่ผู้ชมเลยนะคะ <laughs> โอ้ยคู่นี้เขาสนิทกันมากเพื่อนๆมีอะไรหรอกแน่นอนว่านะคะคู่ที่ทุกคนตั้งตารอมากที่สุดคือป่ายลู่และอ่าวรุ่ยเผิงค่ะการสนทนาที่สนุกสนานของพวกเขานอกเวทีนั้นก็น่าประทับใจอยู่แล้วนะคะเบื้องหลังเวทีนะคะท่าทีที่ระมัดระวังแล้วก็ห่วงใยของอ่าวรุ่ยเผิงที่มีต่อป่ายลู่แล้วก็ความปรารถนาอย่างอ่อนโยนที่จะให้การสนับสนุนนะคะแต่ว่าก็ลังเลที่จะทำให้มันดูเก้อเขินนั้นก็เห็นได้ชัดจากสายตาที่จ้องมองป่ายลู่อย่างใกล้ชิดนะคะนักข่าวเขียนอย่างนี้นะเพื่อนๆเอาล่ะช่างน่ารักอะไรเช่นนี้นะคะจริงอยู่ที่คู่รักมักจะน่าสนใจกว่าเสมอไม่ว่าจะเป็นคู่รักจริงๆหรือว่าไม่จริงนะคะแต่ก็มักจะเอ่อมันจะเป็น Talk of the Town ได้ตลอดเวลาเพราะนี่มันคือวงการบันเทิงค่ะไม่ว่าจะเป็นการเก้อเขินหรือว่าเคมีที่เข้ากันได้ดีนะคะก็ยังคงทำให้เหล่าบรรดาผู้ชมแล้วก็ชาวเน็ตทุกคนคือพวกเราเนี่ยรู้สึกสนุกไปกับมันได้อย่างเต็มที่ค่ะจบเนื้อความข่าวนะคะเพื่อนๆก็เออ ส่วนใหญ่แล้วพวกเราก็จะโฟกัสกับรุ่นใหม่ๆเนาะก็ไม่ค่อยไปดูถึงความสัมพันธ์ของคุณเว่ยต้าชินคุณฉินหลันแล้วก็คุณหยางมี่หรอกเออตอนนี้มันก็มีข่าวลือเยอะไงก็มีข่าวลือว่าเว่ยต้าชินนั้นเลิกกับคุณฉินหลันแล้วด้วยอะไรด้วยแต่เว่ยต้าชินเนี่ยเขาก็เป็นแบบผู้ชายที่เขาชอบผู้หญิงที่อายุมากกว่าเนาะดูจากประวัติที่เขาที่เขามีข่าวอะเออจีบผู้หญิงเขาจะจีบแบบผู้หญิงที่อายุมากกว่าเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะซึ่งบางทีแอดหวานก็จะงงเขาอาจจะรักแบบคุณแม่มากไหมรักคุณแม่หรือไม่ก็คุณยายเขาเลยมีความรู้สึกว่าเออจะต้องจะต้องแบบชอบหรือว่ารักชอบจีบผู้หญิงที่อายุมากกว่าแต่ทีเนี้ยครอบครัวเขาอะลูกน้อยมากเลยนะเพื่อนๆถ้าเราดูตามประวัติข้อมูลที่ออกมานะคะเพราะฉะนั้นเขาอะต้องการลูกหลานมาให้ตระกูลเยอะหน่อยถ้าเกิดผู้หญิงที่แบบอายุเกินแบบนี้ไปแล้วเนี่ยจะมีจะมีลูกได้ให้ให้กับตระกูลเว่ยได้อย่างไรนะคะอ่ะไม่เป็นไรแอดหวานก็จะไปแบบอื้อหืออะไรนะเรื่องของเขาจริงไหมใช่นี่เราก็คิดไปเรื่อยไงค่ะนะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้นะคะเพื่อนๆชอบเคมีของคู่ไหนมากที่สุดก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะคะเป็นเคมีจากงาน iQIYI Scream Night ปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดเนี่ยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ